พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบธันวาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณมาร์คเอส คลัมเลอร์เพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง วันอาทิตย์ที่สองของเทศกาลเตรียมรับเสด็จ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อหนึ่งถึงเจ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อสี่ ฝ่ายโยเซฟก็ขึ้นไปจากเมืองนาซาเรต แคว้นกาลิลีถึงเมืองของดาวิด ชื่อเบธเลเฮมแคว้นยูเดียด้วยเพราะว่าเขาเป็นวงวานและเชื้อสายของดาวิด คุณมาร์คเอส คลัมเลอร์เป็นพยานว่า
ทุกๆปีพวกเราหลายคนต่างเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสพร้อมกับจินตนาการถึงวันคริสต์มาสที่สมบูรณ์แบบ เราคาดหวังการเดินทางที่ราบรื่นและปลอดภัย การสังสรรค์ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ไม่มีใครไม่สนุกเพราะต้องล้มป่วย ของขวัญได้ถูกคัดสรรมาอย่างดีและทุกคนได้รับของขวัญอย่างมีความสุข แม้กระนั้นพวกเราก็อาจผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันคริสต์มาสได้เช่นกัน แม้แต่วันคริสต์มาสครั้งแรกก็เป็นเรื่องวุ่นวายสำหรับหลายๆคน รัฐบาลโรมันได้ออกกฤษฎีกาจดทะเบียนสำมะโนครัว ดังนั้นมารีและโยเซฟจึงต้องจัดข้าวของที่จำเป็นและเดินทางไปยังหมู่บ้านเบธเลเฮม เมื่อใกล้ถึงกำหนดคลอด บางทีสิ่งสุดท้ายที่มารีต้องการก็คือ ออกจากบ้านและชุมชนของเธอ บางทีในสัปดาห์แรกของเทศกาลเตรียมรับเสด็จ บางสถานการณ์ก็ยังห่างไกลจากวันคริสต์มาสที่แท้จริง ทั้งความตึงเครียดในครอบครัว ภาระทางการเงิน ความท้าทายด้านสุขภาพ ความเครียดในที่ทำงาน ทั้งหมดนี้สามารถขโมยความสุขของเราไปได้ แต่พระเจ้าทรงสถิตกับเราในชีวิตที่เรามีอยู่ในเวลานี้ ไม่ใช่ชีวิตที่เราอยากจะมี สถานการณ์ที่เราไม่พอใจจะไม่เปลี่ยนความจริงของวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสครั้งแรกในหมู่บ้านเบธเลเฮม เป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังแก่เราว่า พระเจ้าจะเสด็จมาสถิตกับเรา ในสถานที่และสภาวะที่บางครั้งก็ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง อย่างไรก็ตาม พระองค์ยังทรงประทานแสงสว่างแห่งความรักนิรันดร์แก่เราทางพระเยซูคริสต์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงพบข้าพเจ้าในทุกสถานการณ์ของชีวิต และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับผู้ที่เดินทางในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนาที่จะอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ในทุกสถานการณ์ชีวิต โปรดเสด็จมาในเทศกาลเตรียมรับเสด็จนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานและพบพระองค์ในเวลานี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ